สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลากับพังพายพังพาย นำเรื่องราวความเป็นมาของชุมชนคนอีสาน มาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง เกี่ยวกับประวัติบ้านตำนานเมือง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สำหรับคำติคำย่องต่างๆ ใบบุญกะขอรับไว้เมิดสุอันสุแนวนั่นแหละครับ อันใดเป็นคำติกะสินำไปปรับปรุงแก้ไข อันใดเป็นคำย่องคำชมกะสินำมาเป็นพลัง เพื่อสืบสานตำนานข้อมูลของพี่น้องชาวอีสานเฮาไว้ใน YouTube คลิปนี้พาพี่พาน้องมาเลาะบ้านไฮหย่องทางจังหวัดสกลนครครับ เพิ่นว่าผีตาโขนบ่ได้มีแต่ด่านซ้ายเด้อว่าซั่น ผีตาโขนกะเป็นตำนานของไทยองคือกัน ได้ยินชื่อบ้านเพิ่นแล้วมาคิดพ้อห้างไก่ปงไม้แท้ละครับพี่น้องคนรุ่นใหม่สมัยนี้ฮู้จักไห้บ่บู แต่ว่าไห้ในที่นี้คือสิบ่แม่นไห้ที่เป็นสัตว์ตัวเล็กๆในคอกไก่คอกเป็ดดอกครับแต่ว่าไห้ในที่นี้คือสิแม่น ต้นไห้ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาคูบ้านคูเมืองเพิ่นจังได๋มาเป็นชื่อบ้านนำเมือง มาครับพี่น้องมาไปสอกค้นหาความเป็นไปเป็นมาของ ผีตาโขนบ้านไฮหย่องนำกันครับ การละเล่นเซิงผีโขนที่บ้านไฮหย่องส่วนมากคนก็มักเข้าใจ เอิ่นกันผิดๆว่าผีตาโขน ที่จริงแล้วที่บ้านไฮหย่องนี่เพิ่นเอิ่นผีโขน แต่ว่ารูปลักษณะของผีก็สิมีความคล้ายคลึงกันกับทางอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ความเป็นจริงแล้วต่างกันครับพี่น้อง การละเล่นเซิงผีโขนทั้งบ้านไฮหย่องนั่น สันนิษฐานว่าได้มาจากการเล่นผีโขน ในเมืองสกลนครตั้งแต่สมัยเจ้าเมืองสกลนครคนแรก โดยสิมีการแห่ผีโขนไปตามคุ้มต่างๆในช่วงเดือน 6ของเทศกาลบุญมหาชาติหรือว่าบุญพเวทบ้านเฮานั่นแหละครับ เพื่อเป็นการเรี่ยไรเงินในการทำบุญตามวัดต่างๆซึ่งปรากฏว่าบรรดาผีมเหสักหลักเมืองในบ้านไฮหย่องมีชื่อว่าผีจันวสันอยู่ในกลุ่มผีระดับสูงที่เข้าร่วมขบวนแห่พระเวสสันดร ในแต่ละปีพอถึงมือขึ้น15ค่ำเดือน4ชาวบ้านเพิ่นก็สิจัดงานเทศมหาชาติหรือว่าบุญพระเวทขึ้นซึ่งเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนิกชนชาวอีสานเฮาแต่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของฮีต12ข้อง14หรือว่าประเพณี12เดือน แต่ว่าชาวไฮยองได้จัดเป็นพิเศษออกไปอีกนั่นก็คือมีการแห่ผีแบบวูดูหรือผีโขน เนื่องจากสมัยก่อนจำนวนประชากรยังมีน้อยบรรพบุรุษหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเกรงว่าพิธีเล่นผีโขนสิเกิดการชะงักหรือว่าหมดไปจากชุมชนเหตุให้ขาดช่วงขาดตอนหรือว่าบ่มีผู้สืบทอดต่อถ้าหากว่าบ่มีการกำหนดระยะเวลาการเล่นผีโขนให้แน่นอนในช่วงปีต่อๆไปหรือว่ายุคต่อๆไปผู้คนก็อาจสิมีการนำมาเล่นน้อยลงหรือแทบสิบ่มีเลยหรือว่าหมดไปจากสังคมพื้นถิ่นดังนั้นเพิ่นก็จังได้มีการกำหนดให้มีผู้เล่นผีโขนประจำถิ่นประจำหมู่บ้านถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องเล่นติดต่อกันอย่างน้อย5ปี ส่วนผู้หญิงก็ต้องเป็นผีโขนอย่างน้อย3ปี แล้วก็ในปีถัดไปถ้าหากว่าผู้ใดมีเวลาหน่อยเพิ่นก็อนุโลมให้สวมเครื่องแต่งกายผีลงเต้นหรือว่าลงเล่นในขบวนแค่รอบ2รอบก็เป็นอันใช้ได้ เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมส่วนนี้ซึ่งลูกหลานบ้านไฮยองก็ได้ถือเฮ็ดถือปฏิบัติเป็นวินัยอย่างจริงจังและก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของกลุ่มผู้ชายหรือว่ากลุ่มลูกกลุ่มหลานในบ้านในเมืองที่ได้ชื่อว่าได้เล่นผีโขนถือว่าเป็นลูกเป็นหลานชาวไฮยองอย่างสมบูรณ์ พ่อย่ามสิไปขอลูกขอเมียมาเป็นคู่ครองทางพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้เป็นผู้ยิ่งก็สิบ่มีความรังเกียจถือว่าเป็นเสื้อสายไล่แซงของบ้านไฮยองอย่างสมบูรณ์นอกจากนี้ก็ยังเป็นการสอนในทางอ้อมเพื่อให้ชาวไฮยองนี่มีความอดทนเฮ็ดอีหยังก็สิได้สำเร็จลุล่วง การแบ่งผีโขนเป็นเพศผู้เพศเมียนั่น เพศผู้สิสังเกตได้จากดังว่าซั่นดังของผีสิโค้งเบี้ยวแล้วก็มีเข้าส่วนดังของผีโขนเพศเมีย สิเลี้ยวตรงเพิ่นเอิ้นว่ามีดังยาวจมูกยาวเลี้ยวตรงว่าซั่น และก็ลักษณะอื่นๆก็สิคือกันหมด สำหรับกติกาอีกอย่างหนึ่งคือผู้ที่ร่วมเล่นผีโขนสินิยมเล่นในช่วงอายุ18ถึง35ปี ก็เรียกว่าเป็นผู้อยู่ในช่วงวัยฉกรรจ์ล่ะครับเป็นช่วงที่มีความรับผิดชอบและก็เวลาพลาดพลั้งไปในบางเทื่อบางครั้งสิได้ซอยเหลือตัวเองได้ว่าซั่นตลอดจนความเหมาะสมบางประการเช่นในกรณีกินเหล้าเมายาอีกประการหนึ่งผู้ที่เล่นเป็นผีโขนต้องใส่ความอดทนสูงเพราะว่าต้องสวมเครื่องแต่งกายที่มีน้ำหนักบ่ต่ำกว่า5 กิโลกรัมว่าซั่นแล้วก็ต้องสิใส่ติดโตไปมาอยู่ตลอดเวลาหลายมื้อก็เรียกว่ามีทั้งความร้อนและก็เหนื่อยหนักในเวลาเดียวกันแต่ก็เป็นความพอใจของทุกคนในหมู่บ้านล่ะครับที่เพิ่นได้มาทำหน้าที่เป็นผีโขนในส่วนนี้ก็เอิ้นว่าเป็นผู้ที่มีความเสียสละในหมู่บ้านและก็เชื่อว่าไผก็ตามที่เคยเป็นผีโขนก็สิได้รับอานิสงส์อันแรงกล้าว่าซั่นเวลาตายไปก็สิบ่ตกอยู่ในอบายภูมิอย่างเด็ดขาด ก่อนมื้องานบุญผะเหวดราว7 มื้อพวกผีโขนเพิ่นกะสิพากันออกแห่ไปตามหมู่บ้านต่างๆพวกผีโขนเขาเจ้าก็สิเซิงขอนะครับไปหม่องหันหม่องนี่ตามเฮือนนั่นเฮือนนี่ ตามหมู่บ้านเพื่อเป็นการเชิญชวนให้มาร่วมทำบุญทำกุศล ในการจัดการจัดงานในเทื่อนี้ ลงท้ายก็สิมีการอวยพรให้ผู้เป็นเจ้าของบ้านมีความสุขพ่อผู้เป็นเจ้าของบ้านได้ยินการให้ศีลให้พรก็มีความสบายจิตสบายใจก็สินำเอาข้าวปลาอาหารแห้งมาให้หรือว่ามาร่วมกินร่วมทานบางคนก็ให้ท่านเป็นเงินเป็นทองไปตามกำลังศรัทธาของตน โดยพวกผีข้าเจ้าก็สินำเงินเหล่านี้ไปถวายวัดเพื่อเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์อีกต่อไป ชาวบ้านก็สิได้ยินเสียงเสิงเป็นหมู่คณะแว่วมาตั้งแต่ไกลๆไปตามหมู่บ้าน ทำนองเนื้อร้องก็สิเป็นนิทานคติเตือนใจสิมีทำนองแตกต่างจากเสิงเมืองไฟ เอิ่นว่าเป็นบทเสิงที่นำมาจากหนังสือเจียง ที่สอนให้ผู้คนเฮ็ดดีทำดีก็สิมีผลดีตอบแทนหากทำชั่วผลกรรมนั่นก็สิคืนสนองจังเรื่องกับพระมุนีเรื่องกากีมีสู้ เมื่อถูกสู้ทำลายก็เกิดระลึกนึกถึงคุณงามความดีของสามีเป็นต้น ผีโขนคณะหนึ่งๆก็สิมีหัวหน้าคอยครอบคุ้มเพื่อดูแลลูกน้องปฏิบัติตนอยู่ในขอบเขต ซึ่งทุกคนก็สิต้องเชื่อฟัง ถ้าผู้ใดขัดขืนคำสั่งผู้เป็นหัวหน้า ก็มีสิทธิ์ลงโทษได้ ผู้ที่ถูกลงโทษก็มีความเต็มใจเพราะเป็นกฎกติกาที่ได้ตกลงร่วมกันไว้ก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจอย่างหนึ่งที่สอนให้คนรู้จักระเบียบวินัยและก็เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา ก่อนที่ข้าเจ้าสิออกไปเล่นผีโขนกันในแต่ละปีผู้ที่เป็นหัวหน้าก็สิพาลูกน้องไปคารวะเจ้าปู่อยู่ที่ศาลต้นไทรกลางหมู่บ้านก็สิมีการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเพื่อเป็นการบอกกล่าวและก็ขออนุญาตเล่นผีโขน ต่อจากนั้นก็สิพากันเซิงต่อหน้าศาลศักดิ์สิทธิ์ที่ใต้ต้นไทรใหญ่ก็จังเป็นอันว่าการเล่นผีโขนในปีนั้นได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงบุญพระเวทซึ่งผีโขนของบ้านไฮหย่องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครก็สิเริ่มขึ้นเมื่อมื้อขึ้น15ค่ำเดือน4ทางจันทรคติ คือช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมของทุกปี มีการจำลองเรื่องเล่าจากชาดกเรื่องพระเวสสันดร ให้เห็นเป็นจริงคือมีการแสดงให้เห็นภาพ นั่นแหละครับ เป็นเรื่องเป็นเล่า โดยได้สมมุติเอาทั้งโรงเรียนบ้านไฮหย่องเป็นอาณาบริเวณของเขาวงกต ที่พระเวสสันดรบำเพ็ญพจน์อยู่ จากนั้นก็มีพราหมณ์คณะหนึ่ง ได้เที่ยวเดินทางขอท่านไปตามบ้าน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่ภารกิจลัดโตบ่สามารถปลีกเวลามาร่วมบุญร่วมกุศลได้ ได้มีเวลาเสียสละบริจาคทรัพย์สินเงินทองฝากพราหมณ์ไปเฮ็ดบุญทำบุญนำ ซึ่งพราหมณ์ก็สิเก็บรักษาเงินส่วนที่ได้รับบริจาคนี่มาไว้เพื่อนำร่อไปถวายวัดในคราวเดียวกันโดยเป็นการถวายเป็นกัณฑ์เทศน์หรืออาจจะเฮ็ดเป็นต้นผ้าป่าก็ได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและก็เวลาที่สิอำนวยให้ ในขณะเดียวกันนั่นก็มีพราหมณ์ชูชกและก็นางอมิตตามาขอกันหาชาลีต่อพระเวสสันดรผู้เป็นบิดาทั้งนี้ก็ยังมีพระอินทร์แปลง ได้แปลงร่างมาขอนางมัทรีนำซึ่งพระเวสสันดรกะสิได้ประทานให้ทั้งหมดทั้งลูกทั้งเมียเรื่องเล่าก็สิดำเนินไปจนถึงพุ้นละครับพระเจ้าสนชัยและก็พระนางบุษดีพากันหาชาลีมาอ้อนว่อนพระเวสสันดรให้กลับคืนสู่พระนครโดยมีการตัดพ้อต่อว่าด้วยความน้อยอกน้อยใจตามเนื้อเรื่องของพระเวสสันดรชาดกนั่นแหละครับที่คนอีสานเฮาฮู้จักดีครับสำหรับชาดกเรื่องนี้คันผู้ใดบ่ฮู้เรื่องเล่าของพระเวสสันดรนี่ก็ถือว่าเป็นคนอีสานบ่เต็มร้อยล่ะครับพี่น้อง ในช่วงนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ส่วนมากเพิ่นกะสิมีความนิยมชมชอบการแหล่ในช่วงนี้มากคือตอนเชิญพระเวส เว้ากันว่าปีใดผู้ที่มาเชิญพระเวสมีเสียงดี ก็สิสามารถเรียกน้ำหูน้ำตาของผู้เฒ่าผู้แก่ไทบ้านได้อย่างบ่ฮู้โตว่าซั่น ด้วยเหตุนี้คุณสมบัตินี่ผู้ที่มาเชิญพระเวสกับนางมัทรีนี่จังนิยมคัดเลือกหรือว่าเฟ้นหาตั้งแต่ผู้เสียงดีบ่ได้จำกัดว่าเป็นผู้เฒ่าหรือผู้แก่ขอให้เสียงดีเป็นไส้ได้ ขั้นพ่อพระเจ้าสนชัยและกับพระนางผุสดีพร้อมไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินได้ยกขบวนมาอัญเชิญองค์พระเวสสันดรพร้อมมเหสีให้กลับคืนสู่พระนคร ในโอกาสที่พระองค์เสด็จกลับพระนครนั้นพวกผีโขนก็ได้เข้ามาขอร่วมขบวนทรงเสด็จนำซึ่งในตอนนี้ก็มีบทกลเว้าไว้ว่า อันว่าโขนเหล่านี้คือพวกผีและกับปีศาจ บ่อาจคณานับได้หลายล้นมากเหลือ เขากะอาศัยเอื้อบารมีพระทรงเดช ปกเกตเก้าเขานั่นให้อยู่เย็น พระบาทเจ้าทรงโปรดกรุณาแผ่เมตตาส่วนบุญอุทิศถึงบ่มีเว้น เขาก็ดีใจล้นพระทรงธรรมสิข้องราชเขาก็อาจสิได้กุศลให้เกิดดี โขนเหล่านี้ห้องโฮโมทนา วันท่าย่อมือยกถูกโตโห่ห้อง สาธุเด้อหากพระองค์เมื่อข้องสั่งนครท่องตุ่มไพ ขอพระบาทไทยอุทิศให้ส่วนบุญ ขอให้มีโอกาสบำเพ็ญท่านดังพระองค์เท่านี้ อันว่าเป็นผีนี่เกินว่ามันลำบากทุกข์ยากล้นโห่มนี่บ่อนเดียวพี่น้องเอ้ย อันที่เป็นคนนี่แสนประเสริฐเหลือหลายอย่าได้ไล่ล่าปะโอกาสดีของท่านควรสิทำดีไว้ในตนให้ชัดเด่นอย่าได้เป็นดังข่าโขนบ่าที่ยากเหลือก่อนที่พระเวสสันดรสิทรงอนุญาตก็ได้มีการต่อรองกับพวกภูตผีปีศาจว่าถ้าสิไปต้องอยู่ในขอบเขตที่กำหนดให้ห้ามบ่ให้ออกไปเพ่นพ่านหลอกหลอนผู้คนให้ตกใจ จึงได้มีการล้อมเพียกหรือว่าล้อมเสือก ได้มีคำเสิงผีโขนเบาไว้ว่า อันว่าบัดนี้พระทรงย่านสิกลับเมืองบ้านนครท่องตุ่มไพ พวกขาน้อยขอไปแห่น้ำ พวกพี่น้องอย่าเครื่องแก่นโกดช่าง การไปในครั้งนี้สิบ่ให้เกิดปัญหาขอให้สัญญาว่าเป็นขบวนบ่ล้วนได้ สิบ่ไปให้เดือดร้อนปวงหมู่ชาวประชา อันว่าคำสัญญาแม่นจริงบ่ได้ปุนแปนแต้ม บ่มีโขนโตใดได้สิมาอารวาสโขนทุกโตบ่ออกนอกเพียกได้หัวหน้าเพิ่นสิโบย คำเสิงผีโขนกาบเสิงผีโขนเช่าให้ยองได้คัดมาจากหนังสือผูดหนังสือเจียงของเมืองเวียงจันทน์ซึ่งเดิมเป็นตัวอักษรถ้ำอีสานแต่ได้แปลเป็นอักษรไทยให้อ่านเข้าใจง่ายมีลักษณะเป็นนิทานสอนใจแฝงไว้ด้วยความสนุกสนานเวลาเล่นผีโขนโดยมีการหยอกเย้าแกมขอบริจาค ซึ่งในกาบเสิงขอบริจาคของผีโขนให้ยอง กะมีเว้าไว้ว่า โอเฮาโอศรัทธาเฮาโอ ขอเราเด็ดน้ำเจ้าจักโอ ขอเราโทน้ำเจ้าจักถวยหวานจ่วยจ่วยใส่ปากหลานซ้ายตักมายายหลานซ้ายให้คูยายบ่คูโตข่อยบ่หนีตายเป็นผีกะสินำมาหลอกออกจากบ้านกะสิวันดินนำ ตายเป็นตุนสิมากัดเครือผู้ตายเป็นหนูสิมากัดเครือหูกตายเป็นลูกกะสิแอวกินนมโอเฮาโอศรัทธาเฮาโอ ก่อนนั้นเครื่องแต่งกายของผีโขนหรือว่าผีบูดูกะสิเป็นสีเหลืองสดครับเป็นสีของจีวรพระเวลาสวมหน้ากากเขาแล้ว บางคนอาจสิเข้าใจว่าเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าออกมากระโดดโลดเต้นซึ่งเป็นอันผิดวิสัยของผู้ทรงศีลทั่วไปก็เฮ็ดให้เสียความรู้สึกแก่ชาวพุทธจนกระทั่งเมื่อราวปีพ.ศ. 2530 ทางชาวบ้านและก็ผู้ใหญ่ชาวบ้านไฮหย่องเพิ่นก็ได้ร่วมกันปรึกษาหารือและก็เห็นพ้องต้องกันว่าควรที่สินำผ้าจีวรเก่าไปย้อมให้ดำคำลงไปอีกเพื่อป้องกันการเกิดความเข้าใจผิด นับตั้งแต่นั้นมาสีสันเครื่องแต่งกายผีโขนจังเป็นอย่างที่ปรากฏในมืองานบุญพระเวทตราบเท่าทุกมือนี้จังไรก็ตามก่อนที่ สิมีการเลิกเล่นผีโขนของแต่ละปีผู้ที่เป็นหัวหน้ากสิพาลูกน้อง นำเงินที่ได้รับบริจาคท่าน มาเฮ็ดเป็นต้นเงิน และก็นำไปถวายให้แก่ทางวัด ซึ่งในช่วงนั้นก็สิมีการสวดมนต์ไหว้พระและก็ขอขมาพระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดในว่าเนื่องจาก ได้เข้าร่วมในขบวนแห่พระเวท อาจสิมีความผิดพลาดสิ่งใดประการหนึ่งเกิดขึ้นโดยบ่ฮู้โตจังเช่นการกินเหล้าเมายาการฟ้อนการแอะการแอน การบ่สำรวมในขบวนการกระโดดโลดเต้นที่ผิดจากกิริยาของมนุษย์ ก็สิมีการขอโทษขอโพยขออโหสิกรรมบ่ให้ถือโทษบ่ให้โกรธ บ่ให้เป็นบาปติดตนติดโตไป ต่อจากนั้น เมื่อถวายต้นเงินหรือว่าเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิพากันแยกย้าย กลับบ้านกลับซองสำหรับเครื่องแต่งกายโดยเฉพาะหน้ากากผู้เล่นก็สามารถเก็บไว้เล่นในปีต่อไปได้เพราะเวลาหลายเดือนหลายมือไปไม่ก็สิหดแห้งน้ำหนักก็สิเบาลงเวลาเล่นก็สิบ่ได้รับหรือว่าต้องแบกน้ำหนักคือในเทื่อแรกก็สามารถใส่ได้ไปจนกว่าหน้ากากสิผุพัง ทั้งนี้ก็ยังมีข้อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างผีโขนบ้านไฮหย่องสกลนครกับผีตาโขนทางอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยซึ่งความแตกต่างข้อแรกนั้นเพิ่นว่าความแตกต่างของขบวนแห่ผีโขนบ้านไฮหย่อง เป็นขบวนแห่ที่มีเพียงอยู่นำกัน 3-4 ขบวน ซึ่งคงความเป็นงานบุญแบบโบราณแต่ว่าผีตาโขนทางอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยสิเป็นขบวนใหญ่มีการตกแต่งสีสันของขบวนแห่ต่างๆให้สวยสดงดงามแล้วก็เป็นขบวนแห่ที่ยาวและก็อลังการนอกจากนี้ก็ยังมีการประกวดผีตาโขนการประกวดการเต้นผีตาโขนและก็เป็นงานประจำปีของทางอำเภอความแตกต่างที่สองคือแตกต่างตรงบทเสิร์งผีโขน บ้านไฮหย่องสิมีบทเสิร์งผีโขนแต่ว่าผีตาโขนทางอำเภอด่านซ้ายสิบ่มี ความแตกต่างแบบที่3คือรูปแบบการเตรียมงาน สำหรับบ้านไฮหย่องสิมีการเตรียมงานล่วงหน้า เพียงประมาณ45มื้อ โดยมีการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อมอบหมายหน้าที่ตาม ความสามารถของแต่ละคนแต่ละคุ้ม แต่ทางอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนั่นประเพณีผีตาโขนของเพิ่น ยิ่งใหญ่และก็เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ถือเป็นงานประจำปีของอำเภอของจังหวัดก็ว่าได้ ดังนั้นการเตรียมงานจึงมีหลายส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้ามาร่วมนอกจากนี้ก็ยังได้ มีงบประมาณมาสนับสนุนเป็นจำนวนมาก สำหรับประวัติความเป็นมาของบ้านไฮหย่องนั้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อุปหาสเมืองกาฬสินธุ์ ซึ่งมีเชื้อสายเจ้าสมพมิตร หลานของเจ้าผาขาวผู้สร้างเมืองผาขาวปัจจุบันคือบ้านผาขาวหรือว่าบ้านปะขาวอำเภอพังโคนส่วนเมืองพันนาปัจจุบันก็คือบ้านพันนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยครอบครัวมาตั้งบ้านเมืองดูแลรักษาองค์พระธาตุเชิงชุม จนมีผู้คนมากมายแล้วก็จังได้โปรดเกล้าให้ยกบ้านธาตุเชิงชุมขึ้นเป็นเมืองสกลทวาปี โดยได้ตั้งให้อุปหาสเมืองกาฬสินธุ์เป็นพระธานีเจ้าเมืองสกลทวาปีคนแรก ต่อมาเมื่อช่วงปีพ.ศ. 2369 ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 3 ได้เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์เจ้าเมืองสกลทวาปี สื่อพระบรมราชามังบ่ได้มีการเตรียมกำลังป้องกันเมืองตามคำสั่งของสยาม เจ้าเมืองสกลทวาปีจังให้กองทัพเจ้าอนุวงศ์นี่ผ่านเข้าไปตีหัวเมืองต่างๆได้ เจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงหเสนีเป็นแม่ทัพมาตรวจราชการเห็นว่าเจ้าเมืองกรมการบ่เอาใจใส่ต่อบ้านต่อเมือง ปล่อยให้ข้าศึกหรือว่าทัพของเจ้าอนุวงศ์ลวงล้ำกำเกินเข้ามาจนถึงเมืองนครราชสีมาได้โดยง่าย จึงได้สั่งให้นำโตพระธานีมังไปประหารชีวิตที่บริเวณหนองทรายขาว พร้อมกันนั่นก็มีการกวดต้อนผู้คนในเมืองสกลทวาปีนี่ไปอยู่แถวกบินบุรีแน่แถวเมืองประจันตคามแน่ หลังจากนั้นต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเมืองจากสกลทวาปีเป็นเมืองสกลนคร บ้านไฮหย่องกะมีอายุมากเกือบรวม200ปีแล้วล่ะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3ผู้คนที่เขามาตั้งบ้านอยู่บ้านไฮหย่องแห่งนี้ก็เป็นลูกเป็นหลานของอุปหาสเมืองสกลนคร คือ ลูกหลานของพระท่านี่มังอันเป็นเชื้อสายเจ้าสมภมิตรจากทั้งเมืองกาฬสินธุ์ซึ่งมีนามเดิมว่าพระพรหมกับพระชัยสองพี่น้องเป็นหัวหน้า ได้นำพาลูกหลานอพยพมาจากทางเมืองสกลนคร ขั้นพอเดินทางล่อนแล่มมาหอดมาถึงยังบริเวณพื้นที่บ้านไฮหย่องซุมื้อนี้ เพิ่นก็เห็นว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นที่ราบเหมาะสำหรับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสัตว์ป่านานาชนิดอุดมสมบูรณ์บ่ว่าสิเป็นแรดเป็นฟ้านเมื่อยมังเป็นต้น แล้วก็ยังหลากหลายด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆบริเวณฝั่งห้วยทั้งสองฝากฝั่งทึ่งตะเวนออกและก็ตะเวนตกได้มีไม้ชนิดหนึ่งเกิดขึ้นหนาแน่นและก็เต็มไปหมดเอิ้นว่าต้นไห้หรือว่าไส้ย่อย เพิ่นก็จังได้พากันตกลงปลงใจสร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นอยู่หม่องนี้ต้นไห้นี่มีหากย่อนลงมาลอยอยู่ในอากาศเป็นพุ่มเป็นพ่วงสวยสดงดงาม เพิ่นก็จังได้พากันขนานนามชื่อบ้านนามเมืองว่า บ้านไฮหย่อนตามลักษณะของต้นไห้ที่มีหากย่อนลงมา ต่อมาก็ได้เพี้ยนคำมาเป็นไฮหย่อง เมื่อเกิดเป็นบ้านเป็นเมืองแล้วข่าวนี่ก็เลื่องลือไปเรื่อยๆเฮ็ดให้ผู้คนได้อพยพหลั่งไหล เข้ามาอยู่บ้านไฮหย่องมากขึ้นขั้นเมื่อบ้านเมืองใหญ่โตขึ้นเป็นปึกแผ่นทุกคนก็ต่างพร้อมใจกันแต่งตั้งให้พระชัยเป็นตาแสงหรือว่ากำนันขึ้นต่อเมืองสกลนคร พระพรหมกับพระชัยสองพี่น้องเป็นชนกลุ่มดั้งเดิมที่มาสร้างบ้านแปลงเมือง และก็เป็นต้นตระกูลสัพพโส จากเมืองสกลนคร นอกจากชนกลุ่มนี้ก็ยังมีชนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ได้เข้ามาอยู่นั่นก็คือชาวผู้ไทยที่มาจากทางบ้านภูบ้านกุดก่อมทางอำเภอพะนาในปัจจุบันมีหัวหน้าสองคนอาหลาน นำสมัครพรรคพวกเข้ามาอยู่นั่นก็คือย่าเฒ่าขุนแก้วและก็ย่าเฒ่าขุนทองซึ่งเป็นต้นตระกูลเหลาพรม ต่อมาบ้านไฮหย่องก็กลายเป็นสภาพหมู่บ้านใหญ่มีพลเมืองมากขึ้นหลายขึ้น พระพรหมพระชัยกับปรับปรุงจันโล่งพัฒนาบ้านเมืองในด้านต่างๆให้ดีขึ้นมาเรื่อยๆบ่ว่าสิเป็นการปกครองการศาสนาและก็อาชีพ มีการสร้างวัดสร้างว่าขึ้น ในยุคสมัยหนึ่งได้มีทหารเอกคนหนึ่งของอุปหาสคือเจ้าปู่เมืองหานซึ่งเป็นผู้เก่งกล้าสามารถในการรบทัพจับศึกเป็นที่เคารพนับถือยำเกรงของคนทั่วไปในเมืองสกลนคร เจ้าปู่เมืองหานรับราชการมานานกะเฒ่าแก่ชราร่างกายกะร่วงโรยไปตามกาลเวลาตามกฎธรรมดาของชีวิตจังได้ล่มเสียหายตายเสียจากลง ฝ่ายพระพรหมพระชัยด้วยความเคารพนับถือมาตั้งแต่ก่อนจังได้สร้างศาลเจ้าปู่ขึ้นที่บ้านไฮหย่องซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของหมู่บ้าน และก็ได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญดวงวิญญาณของเพิ่นให้มาสิงสถิตอยู่ที่ศาล และก็ชาวบ้านได้พากันเคารพนับถือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ศาลเจ้าปู่หม่องนี่ก็ได้มีการบวงสรวงเป็นประจำทุกปี มีบุญฟ้อนนางเที่ยงหรือว่ามีการส่งผีปูตาผีฟ้าทุกปีมีคนเคารพนับถือความศักดิ์สิทธิ์ เป็นอันมากเพราะว่าสามารถดลบันดาลให้ประสบพบความสำเร็จและก็สมปรารถนาได้ทุกครั้งทุกท่าที่ได้มาบนบานศาลเก่าแล้วก็เป็นที่เลื่องลือจนมาถึงทุกมื้อนี้ พอมาถึงประมาณช่วงปีพ.ศ. 2387 พระชัยได้ถึงแก่กรรมลงทางกรุงเทพได้มีใบบอกมาให้เจ้าเมืองสกลนคร สำรวจเบิ่งว่าบ้านใดถิ่นใดใหญ่โตพอสมควรที่สิตั้งเป็นเมืองได้ ถ้ามีก็ให้เลือกโตบุคคลที่เห็นสมควรว่าสิเป็นเจ้าเมืองได้ แล้วส่งเข้ามาอบรมราชการเพื่อเป็นเจ้าเมืองที่กรุงเทพ บ้านไฮหย่องเข้าเกณฑ์ที่สิเป็นเมืองได้ พระพรหมพร้อมชาวบ้าน จึงได้ส่งท้าวจันโคตรไปรับการอบรมอยู่ที่กรุงเทพ เมื่อเสร็จการอบรมแล้วก็ได้รับตาตั้งเป็นเจ้าเมือง และก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อบ้านไฮหย่องเป็นเมืองภูเงิน ช่วงปลายรัชกาลที่3ได้เกิดอหิวาตกโรคเกิดขึ้นที่ทางกรุงเทพ เมืองภูเงินก็นับว่าเคราะห์ร้าย หรือว่าเป็นเมืองที่บุญหน่อยก็ว่าได้ในช่วงนั้น พ่อเจ้าเมืองภูเงินหรือว่าท้าวจันโคตรสิเดินทางกลับมานั่งเมืองตามระเบียบก็เกิดป่วยเป็นอหิวาอย่างรุนแรงและก็ได้ถึงแก่กรรมลงที่เขตบางซื่อในพระนคร เป็นเหตุให้เมืองภูเงินกลับกลายมาเป็นบ้านไฮหย่องคือเก่าและก็ได้ขึ้นต่อเมืองพนานิคม เมืองพนานิคมนี่ในอดีตก็คือบ้านพังเผาของชาวผู้ไทยซึ่งได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นเมืองในคราวเดียวกัน เจ้าเมืองสกลนครได้หูข่าวการถึงแก่กรรมของเจ้าเมืองภูเงิน ก็แสดงความเสียอกเสียใจและก็ได้มีใบบอกมาว่าให้เลือกตาแสงหรือว่ากำนัน ขึ้นมาปกครองกันต่อไป ในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อปีพ.ศ. 2406 ได้เกิดฝนแล้งฝนแห้งที่ทั้งเมืองร้อยเอ็ดและก็ทั้งอุบล ราษฎรได้พากันอพยพหนีความอดอยาก พาครอบครัวเข้ามาอยู่ในเขตเมืองสกลเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้ จึงได้มีชนอีกกลุ่มหนึ่งอพยพมาจากทางเมืองอุบล เข้ามาอยู่ที่บ้านไฮหย่อง ซึ่งในนั้นก็มีย่าท้าวพรหมสาร ซึ่งเมียเพิ่นชื่อย่านางสุวรรณ เป็นหัวหน้าและก็เป็นต้นตระกูลสุวรรณชัยรบในปัจจุบัน ครับอันนี้คือเรื่องเล่าวความเป็นมา ของตำนานผีโขนบ้านไฮหย่องและก็ความเป็นมาของบ้านของเมืองเพิ่น นะครับใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลาพระจาก ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ